ยามเบ็ดได้บัน โอ้ยแม่งคือหลายแท้
ยามเบ็ดแล้วต้นนี้ อ๋อไปเบิ่ง
ไทยเนี่ย
โอ้
ไปกดแล้วไปกดแล้ว ย่างมาเลย
เห็นละ เห็นหลังหนึ่งอยู่ทางไหนเอาข้ามไปเบิ่งกันน่ะ
นั่นน่ะ
หลังหนึ่งอยู่เออนั่นคือติงติงเบิ่งกันน่ะแม่นบ่นี่เนี่ย
นี่แม่นหลังหนึ่ง
มันหลังหนึ่งแม่นอุ้ยมันนั่นปลาหรือมันงูล่ะนี่
เอ๋อะ
นั่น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 ต้นเขาหญ้าติงติงอ่ะนั่น
ว้ายดี
แม่นบ่แม่นปลาบ่
ของแท้ของแท้
ของแท้บ่โอ้โหปลดปลดดีๆปลดดีต้นเขาสิขาดต้นเขาสิขาด
โอ้โหของแท้คือเธอนี่
เอาหูดหูดหูดออกจากต้นเขาโอ้ถอดรองเท้าถอดรองเท้า หูดหูดหูดออกเช็ด สายสายสิขาดสายสิขาด โอ้เอามาทางนี้โอ้โอ้
ขั้นแรกเลยบ่
ขั้นแรกเลย ขั้นสองขั้นสอง
โอ้โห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 
ของแท้คือเธอนะครับ
ตัวใหญ่ปานใดเบิ่งไกลๆเนี่ย
ใหญ่แหละเนาะ
โอ้โหกิโลด้วยปลาตัวนี้ ปล่อยด้วยมึงปล่อยมึงปล่อยปล่อยลงกับพื้น โอ้โห
เลี้ยงปลานิลในนาข้าว
โอ้ ปลาธรรมชาติอีหลีตัวนี้ เอาถังมาใส่ถังมาใส่เยอะที่ก็ เอาใส่ใหญ่ใส่ใหญ่บัดนี้ถือปลาคอใหญ่แท้บัดนี้